สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้หนังสือเล่มสีเขียวนะคะ เล่มแบบเรียนนะคะ เปิดหนังสือไปหน้า สิบสาม ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาทบทวนประโยคกันก่อน ประโยคที่หนึ่ง我是学生我是学生ฉันเป็นนักเรียน ประโยคที่สอง他是老师他是老师แปลว่าเขาเป็นคุณครู สองประโยคนี้นะคะ จะเก็บคะแนนในคะแนนปฏิบัตินะคะ ใครที่ยังไม่อัดคลิปมาส่ง ก็อัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้ครูดูในกลุ่มได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะเรียนหน้าที่ สิบสี่ กันนะคะ เปิดเลยค่ะ หน้าที่ สิบสี่ เราจะเรียนเกี่ยวกับการผสมเสียง ดูคำที่หนึ่งนะคะ มีด ภาษาจีนออกเสียงเป็น เตา เตา ดูตัวดีนะคะ ตัวดีตัวนี้จะออกเสียงเป็นเตอ แล้วก็ตัว A กับตัว O นะคะ เป็นสระประสม ออกเสียงว่าเอา เตอเอา เตา เตา แต่ถ้ามีการผันเสียงนะคะ จะเป็น เตา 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 เต้า อีกครั้งนะคะ เตา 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 เต้า ต่อไปคำที่สอง ทาง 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 ตัวนี้จะแปลว่าซุป ดูตัวทีนะคะ ตัวทีออกเสียงเป็นเธอ เธอ เป็นทอทหารนะคะ แล้วก็สระ เอ เอ็น จี นะคะ ภาษาจีนออกเสียงเป็นอัง อัง เธออัง ทาง เธออัง ทาง ทางนะคะ เวลาผัน ทาง ถาง ถาง ทาง ทาง ถาง ถาง ทาง คำที่สาม หนิว หนิว คำนี้นะคะ จะแปลว่าวัว ตัว N นะคะ ตัว N ออกเสียงเป็นเน เน ไอ ยู นะคะ ออกเสียงเป็น ตัวนี้นะคะ เป็นสระ ภาษาจีนออกเสียงว่า ยู ยู พอมาผสมกันสองคำนะคะ เน ยู นิว นิว และใส่วรรณยุกต์เสียงที่สองนะคะ จะออกเสียงเป็นหนิว หนิว เสียงจัตวานะคะ เวลาผัน นิว หนิว นิว นิ่ว นิว หนิว นิว นิ่ว ต่อไปคำที่สี่นะคะ เลองลง เสียงวรรณยุกต์ที่สอง หลง ลง หลง หลง ลง ตัว L นะคะ ภาษาจีนออกเสียงเป็นตัวเล เล สระนะคะ O N G อง อง ออกเสียงรวมกัน เลอง ลง วรรณยุกต์เสียงที่สอง หลง เวลาผัน ลง หลง หลง ลง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลง หลง หลง ลง คำนี้นะคะจะแปลว่ามังกร ต่อไปนะคะ เตรียมหนังสือเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปดูบทที่สองเลยค่ะ เรามาเริ่มดูหน้าที่แปดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำตั้งแต่หน้าที่แปดถึงหน้าที่สิบสองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันได้เลยค่ะ หน้าที่แปดนะคะ ให้นักเรียนเอาดินสอนะคะ เขียนทับตัวพินอินลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปหน้าที่เก้า หน้าที่เก้าเขาบอกว่า ฟังแล้วเลือกระบายสีพินอินที่ได้ยิน อันนี้นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่ได้ยินนะคะ มาเติมในรูปด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ มีรูปว่างอยู่หนึ่งรูปนะคะ คำที่หนึ่ง วอ วอ ดูนะคะ คำว่าวอคำไหน เติมเลยค่ะ ต่อไปคำที่สอง ทา ทา คำที่สาม หนี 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 คำที่สี่ หลินจี หลินจี คำนี้แปลว่าเพื่อนบ้านนะคะ หลินจี ต่อไปคำที่ห้า เผิงโย เผิงโย ต่อไปคำที่หก เซี่ยวจาง เซี่ยวจาง แปลว่าผู้อำนวยการนะคะ เซี่ยวจาง ต่อไปคำที่เจ็ด เหล่าซื่อ เหล่าซื่อ คำนี้นะคะจะแปลว่าคุณครูนะคะ ต่อไปคำที่แปด 学生学生 คำนี้จะแปลว่านักเรียนนะคะ 学生学生ในหน้าที่เก้านี้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีคำที่นักเรียนเลือกด้วยนะคะ ต่อไปเปิดดูหน้าที่สิบเลยค่ะ หน้าที่สิบนะคะ เขาบอกว่าดูรูปภาพแล้วแต่งประโยค ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาให้รูปเป็นผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็มีประโยคว่า ทาซื่อเซี่ยวจาง ทาซื่อเซี่ยวจาง ดูทานะคะ ทาตัวนี้จะแปลว่าเขาผู้ชาย คำว่าซื่อ ซื่อตัวนี้เป็นคือใช่ เป็นคำเชื่อมนะคะ ต่อไป เซี่ยวจาง คือตัวบุคคลนะคะ ทีนี้นักเรียนดูข้อสองนะคะ เขาให้รูปเป็นรูปอะไรคะ อ่า รูปคุณครูใช่ไหมคะ เขาให้คำว่าทามากับคำว่าซื่อนะคะ ทีนี้คำที่ต้องนักเรียนต้องมาเติมคือคำว่าเหล่าซือ เหล่าซือที่แปลว่าคุณครู ถูกต้องไหมคะ อ่า เติมได้เลยค่ะ เติมประโยคตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนภาษาจีนเท่านั้นนะคะ ไม่เอาตัวพินอิน ไม่เอาภาษาไทยค่ะ ต่อไปข้อสาม ข้อสี่นะคะ ให้นักเรียนเติมเองนะคะ แต่อย่าลืมเติมคำว่าซื่อลงไปนะคะ จะเป็นคำเชื่อมนะคะ ทีนี้ดูหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ หน้าที่สิบเอ็ด เขาให้คำว่าทาสองตัวมา คือทาผู้หญิงกับทาผู้ชายนะคะ คำว่าทาผู้หญิงให้นักเรียนระบายสีชมพู ส่วนคำว่าทาผู้ชายให้นักเรียนระบายสีฟ้านะคะ ต่อไปหน้าที่สิบสอง หน้าที่สิบสอง หน้านี้นะคะ คุณครูจะเก็บเป็นคะแนนชิ้นงานด้วยนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นจุดตัวเลขหนึ่งถึงสามสิบนะคะ เห็นไหมคะ รูปลูกหมีนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นให้เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ หน้านี้ เดี๋ยวคุณครูจะเก็บคะแนนเป็นคะแนนชิ้นงานนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ตั้งใจระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเจอกันในมีตนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ